สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะวันนี้เราเรียนคณิตศาสตร์ในชั่วโมงที่4นะคะ วันอังคารเนาะทีนี้เนื้อหาที่คุณครูให้ไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะของวันจันทร์นะคะ ก็คือแบบฝึกหัดนะคะการหารทศนิยมด้วยวิธีการหารยาวนะคะข้อที่2หน้า103นะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาเฉลยก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 18.214 ตั้งหารยาวก่อนหารด้วย14นะคะ14เท่าไหร่ได้18ก็คือ14 1เป็น14 1เป็น14ลบกันเหลือ4ใช่ไหมลูกลบกันเหลือ4นะคะแต่ตัวต่อไปคือเลข2ใช่ไหมคะ ตัวต่อไปคือเลข2แต่ก่อนที่จะไปถึงเลข2ให้นักเรียนใส่จุดก่อนเพราะอะไร เพราะว่ามันต้องผ่านจุดทศนิยมก่อนนะคะนักเรียนก็ชักเลข2ลงมาเลย14เท่าไหร่ได้42คะเป็น14 3เป็น14 3เป็น42ลบกันเหลือ0นะคะนักเรียนก็ชักตัวนี้ลงมานะคะนักเรียนก็ชัก1ลงมานะคะแล้วทีนี้นักเรียนเห็นไหมคะว่ามี14คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ1มีไหมไม่มีนะคะนักเรียนก็ใส่0เลยนะคะ14 0เป็น0นะคะลบกันเหลือ1นะคะทีนี้ถึงขั้นตอนการชักตัวสุดท้ายแล้วค่ะนั่นก็คือเลข4นะคะก็จะเป็น14 1เป็น14ลบกันเหลือ0นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ตอบตอบนะคะตอบเลยนะคะ แบบฝึกหัดของเราก็เลยตอบเท่ากับ 1.301 นั่นเอง นะคะตอบแค่นี้นะคะ อันนี้คุณครูจะยังไม่ลงลึกนะคะเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนิดนึงนะคะเดี๋ยวตอนเปิดเทอมคุณครูก็จะทบทวนให้อีกครั้งนะคะ ทีนี้นะคะไปดูที่เนื้อหาต่อไปนะคะก็คือการหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนมันเป็นยังไงมาดูซิ ก็คือเขาให้เรา ทำโดยที่ใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนนะคะก็คือแปลงนะคะแปลงตัวตั้งนะคะ ก็คือการแปลงตัวตั้งนะคะ แปลงตัวตั้งให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะเช่นตัวนี้นะคะจาก 21.14 นักเรียนจำได้ไหมว่าถ้าเป็นทศนิยม ตอนเบื้องต้นเลยทศนิยม1ต่อนอนนี่คือ1ตำแหน่งจะมีค่าเท่ากับ ส่วนด้วย1ตำแหน่งคือส่วน10ถ้า2ตำแหน่งก็คือ ส่วนด้วย100ถูกไหม แล้วถ้า3ตำแหน่งนะคะ ถ้า3ตำแหน่งเนี่ยก็คือส่วนด้วย 1,000 ถูกไหมลูกนั่นแหละ ทีนี้ 21.14 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เราก็จะได้ตัวนี้กลายมาเป็นทศนิยมเป็นเศษส่วนก็คือ 2114 ส่วนด้วย 100 นะคะ หารด้วย 7 เหมือนเดิมนะคะ บรรทัดที่ 1 แค่แปลงเศษส่วนนะคะ ทีนี้บรรทัดที่ 2 นะคะ บรรทัดนี้นะคะ เราจะแปลงจำนวนนับให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ นั่นก็คือจาก 7 ก็จะเป็น 7 ส่วน 1 นั่นเองนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นอยู่ในรูปจำนวนนับ ถ้าไม่ได้เขียนตัวส่วนมาให้ตัวเศษตัวส่วนมาให้นะคะ แสดงว่าตัวส่วนนั้นจะต้องมีค่าเท่ากับ 1 เสมอ เช่น ถ้าเขาให้มา 2 เฉยๆ ถ้าเขียนในรูปเศษส่วนก็คือ 2 ส่วน 1 ถ้าให้ 8 เขียนในรูปเศษส่วนก็คือ 8 ส่วน 1 นั่นเองนะคะ แต่อะไรก็ตามที่มันเป็นส่วนหนึ่งเราจะไม่นิยมเขียนแต่มันมีค่าเท่ากันนะคะ ให้ได้เรียนรู้ไว้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะกลายมาเป็น 7 ส่วน 1 นะคะ ทีนี้มันเข้าสู่วิธีการหารนักเรียนเห็นไหม เสร็จแล้วนะ เข้าสู่วิธีการหารหลังจากนั้นนะคะ ก็เข้าสู่การหารทศนิยมเหมือนที่เราเรียนมาเลยนะคะ เปลี่ยนหารเป็น เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ ตัวตั้งคงเดิมนะคะ ตัวนี้คือ ตัวตั้งนะคะ ตัวนี้คือตัวตั้ง ส่วนตัวนี้คือ ตัวหารนะคะ เราจะเปลี่ยนเฉพาะตัวหารนะลูก ก็คือตัวหลังนะคะ ก็คือตัวตั้งเรายังคงไว้ที่เดิมนะคะ 2114 ส่วนด้วย 100 เปลี่ยนหารเป็นคูณ หลังจากนั้นกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษนะคะคำว่ากลับเศษเป็นส่วนหรือกลับส่วนเป็นเศษ เราจะกลับเฉพาะตัวหาร เพราะฉะนั้นตัวหารของเรามันคือ 7 ส่วน 1 แล้วเวลาเรากลับเราต้องกลับจาก 7 ส่วน 1 กลายมาเป็น 1 ส่วน 7 เห็นไหมคะ ข้างบนลงล่าง ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้พอเราได้แล้วเราก็ตัดทอนปกตินะคะ พอเราได้แล้วเราก็ตัดทอนปกติเลยนะคะ ขออนุญาตลบนะคะ เพื่อให้มองง่ายขึ้น 7 เท่าไหร่ได้ 21 ก็คือ 7 3 เป็น 21 นะคะ แล้วก็ 7 เท่าไหร่ได้ 1 ไม่มี 7 0 นะคะ 7 เท่าไหร่ได้ 14 ก็คือ 7 2 เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้เท่ากับ 302 ส่วนด้วย 100 นะคะคำว่าส่วนด้วย 100 ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่เราต้องแปลงกลับไปอยู่ในรูปทศนิยมแล้วนะคะ ส่วนด้วย 100 ก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่ง เวลานับเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งให้นับจากฝั่งขวามือ ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 3.02 นะคะ ก็คือ 1 2 2 ตำแหน่งก็ใส่จุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 3.02 นั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูพาไปทำตัวอย่างที่หน้า 106 เลยแล้วกันนะคะ คุณครูบูเริ่มไม่มีเสียงแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างที่หน้า 106 นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ตั้งหารเลยตัวนี้ก็จะเป็น 5.28 หารด้วย 4 ใช่ไหมลูก เดี๋ยวมันสั้นไปมันไม่ได้เอามาบรรทัดนี้ดีกว่า 5.28 หาร 4 มีค่าเท่ากับ 528 528 ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน ทศนิยม 2 ตำแหน่งต้องเป็นส่วนด้วย 2 ตำแหน่งคือส่วนด้วย 100 นะคะ เลข 0 2 ตัว ทศนิยม 2 ตำแหน่งเลข 0 2 ตัว หารด้วย 4 นะคะ 4 ที่นี้มันคือจำนวนนับ มันก็คือถ้าไปทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็คือ 4 ส่วนด้วย 1 ถูกไหม อ่ะ ตัวต่อไปก็ ตัวตั้งคงเดิมนะคะ เปลี่ยนเฉพาะตัวหารนะคะ กับ หารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนนะคะ เปลี่ยนเฉพาะตัว อันนี้คือ ตัวตั้ง ตัวหารนะคะ เวลาเราทำเราจะเปลี่ยนเฉพาะตัวหารนะคะ จาก4ส่วน1เป็น1ส่วน4นั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะได้ว่า4 1เป็น4 4 1เป็น4นะคะ4เท่าไหร่ได้12นะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะกลายเป็น12นะคะ เพราะมัน เศษ1 1นะคะ ก็จะเป็น4 3เป็น12 4 2เป็น18เพราะฉะนั้นก็นี้ก็คือ1 3 2ส่วนด้วย100นะคะ ส่วนด้วย100มีเลข0 2ตัวเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องตอบ ก็จะเท่ากับ1 2แล้วก็ใส่จุดนะคะ1 3 2 1 2แล้วก็ใส่จุดนะคะตอบตอบ 1.32 นั่นเองนะคะ แค่นี้ ง่ายๆนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำเอง1ข้อนะคะ นั่นก็คือข้อที่3นะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะ หน้า106นะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาเฉลยกันในชั่วโมงต่อไปเนาะ โอเคค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ